เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะกับพบกับ Dying Light The Following Following part ที่หกนะครับผมเรามาดู status ความเชื่อมั่นกันนะครับเอ้ยนี่มันใกล้จะ มันใกล้จะขั้นสุดท้ายแล้วนี่หว่ามาเอามีรางวัลข้างล่างด้วยเหรอ อีกนิดก็ได้ขั้นสุดท้ายแล้วฮะนี่มีอัปเกรด crossbow เราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่นี่ไงล่ะ craft ได้ทันทีเลยด้วยครับผู้ชมครับจังหวะนี้ damage สี่ร้อยแปดสิบนะครับช่างเป็นอะไรที่เดินเดินมาถึงใจมากเลย สวมใส่เรียบร้อยเรามารีวิวกันดิโจโจ โจโจ มีที่เลงมาด้วยเอาละฮะเรากำลังจะไปสำรวจปรากฏการณ์ประหลาดที่ท่านเฟลเลสเขาส่งข่าวมานะครับและครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะไม่ตัดภาพการขับรถของผมนะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีการขับรถของผมนั้น The fuck this รถ รถบ้าบออะไรเนี่ยโอเคครับ ด้วยพลังของหัวบิลาวที่อยู่ข้างหน้ารถเราคันนี้เราจะขับอย่างสวัสดิภาพ พร้อมกับเครื่องยนต์ที่แรงมหาศาลแต่ละหล่นคนเจ็ดสีเราจะไม่ชนต่อสิ่งใดแต่เราลืมไปเราต้องทางตรงนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย ไม่งั้นมันไม่ได้ concept มันไม่ได้ concept แล้วจะตรงได้อีกนานแค่ไหนนี่มันภูเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้แม่เจ้าเราจะไปไม่ได้คุณผู้ชมครับเราไปไม่ได้ต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ Plan B Plan B มันเป็นภูเขาจริงด้วยชิบหายเลยใจอู้ยาอู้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 เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เรามาอยู่ที่สอดแทรกนี่ไงดูครับ เวลาเราขับแบบผาดโผนอะ อี เอ็กซ์ พี มันจะขึ้นเยอะมากเยอะกว่าแบบขับปกตินะฮะฉะนั้น การที่ขับแบบเนี้ยมัน คือมันมีมันมีข้อดีอยู่นะฮะฉะนั้นต้องหยิบข้อดีมาใช้นะครับ ดูครับการขับปกติมันจะขึ้นเนี่ย อี เอ็กซ์ พี แทบไม่ขึ้นพอเราโดดปุ๊บเนี่ยขึ้นร้อยนึงเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ดีฮะคือสิ่งที่ดีและจดจำและนำไปใช้ นะครับการชนซอมบี้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี การขับรถนะครับผมดูครับเราจะโดดโดด แล้ว อี เอ็กซ์ พี ขึ้นจนไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย หมายถึงผมเนี่ยไม่รู้จะขึ้นยังไงนะ <laughs> ไม่ได้หมายถึง อี เอ็กซ์ พี โอชิบหายแล้วเฮ้ยทำไมออกมาอยู่ข้างนอกสะพานล่ะไอ้บ้าเอ้ย จะขึ้นจังไหนข้างล่างมีที่ไหมเนี่ยเออน่าจะมีเอาไปทางข้างล่างเนี่ย โอ้โคตร สมบุกสมบัน ผ่ายแล้วไปทางรถไฟนะน่าจะ ถึงเร็วกว่าที่คิดแต่ที่พุทธเนี่ยมันจะถึงถึงเร็วกว่าที่คิดนะครับ คิดมันเขาแบบเราต้องไปเข้าโบสถ์ไงแล้วนี่เราใกล้วัดใกล้วาแล้วก็เข้าได้แล้วนะฮะ บ่นอะไรเนี่ย ชิบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ที่ตูดสะบัด บ้าไม่เอาตรงนี้ มันไม่ใช่ตรงนี้เอา อันนี้มันก็ safe zone ที่ไอ้พวกบ้านนั่นนี่หว่าเอาเราต้องลงข้างล่างแล้วครับเพราะเราขับทะลุไปไม่ได้ แล้วลงข้างล่างนี่มันก็แม่น้ำชิบหาย จะข้ามไปยังไงวะเนี่ยข้ามหินเลยแล้วกันนะ เราต้องดูในแมปให้ดีครับเผื่อมีทางเชื่อมที่เราไม่คาดคิดนะฮะนั่นไงเจอแล้วทางเชื่อม ทางขวาเนี่ย เราเชื่อมเชื่อมยังไงวะเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะนี่ใกล้ถึงแล้วว่ะข้ามไปตรงนี้คือถึงเลยครับเจอ ม มีพีขึ้นมาร้อยหนึ่งนี่แหละ ขับอย่างเงี้ยรับรองแป๊บเดียวอ่ะ ไม่ใช่แป๊บเดียวเวลห้าแป๊บเดียวตาย เรามาที่ไหนแล้วเนี่ยทำไมเหมือนโอ๊ะใครพ่นอะไรใส่วะ เฮ้ยติด ติดสิริพร สิริพรเอายังไม่สิริพรเอาติดหายสิริพรของแท้เนี่ยติดตื้อหรือติดตื้อหรือติดตื้อหรือติดไปก็ได้วะจอดรถไปนี่ก่อนครับเนี่ยอีกร้อยเมตรก็ถึงละ จอดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมารับโอเค เราจะขึ้นไปครับข้างบนน่าจะมีปรากฏการณ์ที่เขาพูดถึง โอ้โหลานกว้าง แล้ว มีฝุ่นสีฟ้าผู้ชมครับ มีฝุ่นสีฟ้าอยู่ข้างหน้าฮะเราจะอยากทำการจิ้มจุ่มก่อนไม่งั้นเข้าไปนี่น่าจะมีการนองเลือดกันเกิดขึ้น ขอจิ้มจุ่มหน่อยนะฮุจูนี่ไงแรงมาก ธรรมดาก็แรงอยู่แล้วพิเศษนี่ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ โบ โบโบเสียงเวลาเครนเขาจิ้มจุ่มนี่เขาแบบโบ โบ ยังไงจะอ้วกจริง เห็นไอ้นี่แล้วมันคันไม้คันมืออยากจะแปะหมามุ้ย อยากจะแปะหมามุ้ยไปแล้ว come on หลบก่อนบินเลยจ้า แล้วนี่มันใช่อียานั่นหรือเปล่าวะ What the heck What the เสกแกะ What the เสก ไก่
Looks like the big guy wrecked this car.
ดูเหมือนว่าไอพี่เบิ้มนี่เองที่พังรถคันนี้นะฮะชิบหายแล้วมันเดินไปทั่วเลยตรงนี้มัน ควันสีฟ้าที่กันซอมบี้แน่นอนแน่นอนเราจะต้องขึ้นไปดูที่รถเหรอ ที่รถมีอะไรล่ะจ๊ะ อย่าเพิ่งอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอย่าลุมเข้ามานะถ้าทั้งฝูงในนี้นี่มันลุมเข้ามานี่ตายบอกเลย อยู่ได้อยู่ดีควันหายได้ทำไงวะเนี่ย military ครับ
Must have been what they carried off.
ต้องเป็นสิ่งที่พวก เขาขโมยมาแน่เลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What happened here?
มันมีคนขโมย ยามาเหรอ
Are you there?
เฮ้ยอยู่ไหม
A strange phenomenon doesn't even come close.
ใช้คำว่าปรากฏการณ์ประหลาดคงจะเกินไปหน่อยละมั้งเนี่ยหมายความว่าไง
I mean, there was this huge-ass demolisher just standing there in the field.
ตรงนี้ มีแค่ไอพี่เบิ้มยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
Didn't even notice me.
มันไม่สนใจผมด้วยซ้ำ
And this weird mist, too, like what you guys had at the ceremony.
โอ้แม่ เจ้าอะไรเนี่ย แล้วก็มีควันประหลาดด้วยเหมือนที่ตรงพิธีนั่นเลยอ่ะ น่าสนใจอันนี้น่าสนใจครับโอ้โหเก็บรัวๆตอนนี้ข้า บอกเจ้าไม่ได้มากแต่ว่า มาเจอข้าที่ฟาร์มจัดสี และเร็วนี้ข้าคิดว่าเจ้าคงจะพร้อมแล้วแหละ เร็วๆนี้อีกแล้วแหละ น่าจะพร้อมได้แล้วมั้งเนี่ย วิมีคนยิงกันชิบหายแล้วใครวะ ให้ช่วยเหรอ ไม่ใช่ช่วยนี่มัน bandit นี่มัน bandit ได้เวลาอัดได้เวลาอัดเอาครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นค้อนนะแล้วก็ เตรียมพร้อมวันเดือน ปี หน้าสั่นหน้าสั่นหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวอย่าอย่าเล่นกับค้อนนะเอายืนเฉยๆ โดนเข้าไปดอกหนึ่งบักเลยเหรอเอ้ยชิดโอ้ไป ไปกัดไอ้ตัวนู้น ไม่ใช่มากัดเรา อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ <laughs> โดนทุบแขนหักอ๋อก็เลยขยับแขนไม่ได้ใช่ไหม หน้านี่ยู่เลยหน้านี่ยู่ โอเคครับ เรียบร้อยอยู่ดีก็เคลียร์มันสนุกจริงๆไว้การใช้ค้อนอันนี้ใช่ไหมพักพวกมีแต่อาวุธปืนอะไรก็ไม่รู้โอเคครับ เรา เราจอดรถไว้ไหนวะ <laughs> เราจอดรถไว้ที่อะไรนะอะไรอะไรอะไรโวยวายเหรอ เราน่าจะจอดรถไว้ที่ข้างล่างนู่นครับโอเคไม่เป็นไร เก็บกระสุนกัน จ่าสีฟาร์ม ฟาร์มจ่าสีมันอยู่ตรงโอ้โห นี่ขับไปมาไปมานี่มัน น้ำมันจะหมดเอานะเนี่ย โอเคตรงนี้ครับไปขึ้นรถกัน แต่ก่อนจะไปผมอยากจะทำอะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่อยากทำมานานละแป๊บหนึ่งนะจิ้มจุ่มก่อนครับอันดับแรก จิ้มจุ่ม ชูดึบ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  ก็จะวิ่งเข้าไปครับผมอยากชาร์จตีมานานแล้วแบบตีเป็นวงๆอ่ะแบบจักรนอตสอดไส้ครีมช็อกโกแลตจักร นอต โอชิต ทำไมมันไม่ค่อยแรงเลยวะโอ้โอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยว อย่ารู้อย่ารู้ อย่ารู้โอ้ยหันมากันใหญ่เลยใจเย็นใจเย็นเอาอีกที จักรนอตสอดไส้ครีมช็อกโกแลต เกี้ยงครับโอ้โอ้โดนช็อตเองโอเค พอใจแล้วได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้วฮะ ลำดับถัดไปเราจะขับรถกลับยังไงวะเนี่ยเออแม่นซะด้วย ไร้รอยต่อถอยเต็มผืน ขับ ขับเต็มตื่นเราถอยออกได้ปะเนี่ย อ้าวติดอ้าวสิริพรยาวอ่ะงานนี้เราต้อง reset เอ่อ reset position ได้ครับไป come on นี่รีแล้วเหรอ อันนี้คือรีแล้วใช่ไหมเนี่ยดูติดเป็นหน้า มันติดเป็นหน้าไม่บ้าเอ้ยสิริพรรัวๆเออได้ยัง ยังติดอยู่อีก โอ้ยชิบหายแล้วเอาออกไม่ได้นี่คุณงานเข้าเลยเนี่ยเดินตีนเปล่า อ้า ชิบหายเอ้ยอีกทีเออได้ยังเนี่ยแน่ได้แล้วโอ้รอดไป นึกว่าจะสิริพรทั้งปีซะแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มจัดสีนะครับเพื่อ ไปคุยกับเฟเลสวอยนะฮะ คนละเรื่องโอเคเราต้องหาทางขึ้น มันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะในการที่หาทางไปต่อนะฮะเพราะว่าเราไปอยู่ด้านล่างนะครับเราต้องหาขึ้นชั้นบนให้ได้ ซึ่งโอ้โอ้นี่นี่เอาเหรอเฮ้ยอย่าละมาโอ้ยนึกว่าจะโดนซะแล้วโอเคขึ้นบนตรงนี้อย่าชนต้นไม้ เออโอเคได้ข้างบนแล้วครับทีนี้ก็สบายๆ ขับรถกินลมชมวิวนะจ๊ะผม แล้วก็ชนตูดซอมบี้นี่จ้าเฮ้ยอู้ชิด เฮ้ยนี่มันดงดงอุ้ยดงดอกเหมยดงดอกเหมยไปแล้วจ้าโอ้นี่แหละอะไรมันวินาศสันตโลขนาดนี้ ไม่ถึงเนี่ยเออแป๊บเดียวครับอีกนิดเดียวนะฮะแค่แปดร้อยกว่าเมตร <laughs> ชิบหายโอ้โหนี่มันอะไรกันนี่มันโอ้ โอ้ยบังกระจกหมดเลยอ่ะ เฮ้ยชิด อะไรกันนักหนาโอ้โห level up เลยเหรอ เพียงสี่แล้วมันขึ้นมาห้าแล้วครับจังหวะนี้โอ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 เคไปเราไปทางด่วนดีกว่าทางด่วนทางด่วนนี่ถึงเร็วกว่าเดิม ไปทางนี้นี่แหละนี่ไง หมามุ้ยหมามุ้ย เอาละฮะ เราไปทางไหนต่อวะเนี่ยโอ้ชิด ไอ้บ้า เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเมื่อกี้มันตันครับ ผ่ายแล้ว มันเลี้ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มไม่เอาพี่เบิ้มชื่ออะไรนะ พี่เบิ้มฮิปโปโปเตมัสเออไม่เอาครับต้อง โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคจ่าสีอยู่ทางซ้ายนี่ครับเราต้องเลี้ยวออก อ่าเขาเรียกว่าออกทางโน้นเอ้ยอะไรอะเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน come on hello I'm here I'm here นั่นอุ้ยนั่นไงเครื่องบินมามันเพิ่ง drop supply ครับไปเก็บ supply drop ก่อน ก่อนที่พวกบ้านนั้นจะมาเก็บนี่ หน้านิโยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อันนี้ไม่เอาเกือบไปแล้ว นี่ supply drop มาแล้วจ้า โอ้โหแบบเหลือสองกล่องแบบเต็มๆเลยฮะ มาเร็วจัดพวกมันยังไม่ทันจะมา โอเคต้องเอาไปให้บิลาวอีกแล้วแหละ มาใช้เองได้ไหมเนี่ย โอ้สองกล่องท้วนของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เหมือนได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงวิ่งมาจากนี้เลยล่ะ โอ้โหโคตรจองล้างจองผลา มึงชนอะไรชนอะไรฮะชนอะไรฮะ ชนบุรีเหรอเอาเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใจเย็นใจเย็น เย็นไว้เย็นไว้ทำไมก่อนไม่แตกวะเอาไงดีวะ หันหน้ามา turn around turn around ปั๊มอ้าวไม่โดนเฉยเรายิงให้โดนหัวครับมันจะได้นี่ไงแตกไม่แตก แตกไม่แตกอืมแต่อ้าวเรียบร้อย ตายเลยเหรอ โอ้โหดีมากเลยโอ้โหได้ค้อนใหม่มาด้วย แจ่มเลยครับโอเคจ่าสีอยู่นี่นี่หว่า เราไม่ต้องเอารถไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยเข้าไปเรียกในฟาร์มเอาเดี๋ยวจ้าผมคนเหล็กสี่ ฮึบ เฟลสวอยอยู่ไหนจ้า เฟลส เฟลสในนี้ไม่ใช่ครับ น่าจะ อยู่ในบาน นี่ไง ฮัลโหลท่าน ผมมาหาแล้วครับโปรดชี้นำทางให้กับข้า
It's good to see you again, brother.
หน้าตา นี่แบบ ดีใจที่เจอกันอี กรอบหนึ่งนะ
This time, though, I fear I carry some bad news.
ข้าเกรงว่าข้าจะต้องบอกข่าว ร้าย
Yeah, well, I'm used to that by now. What's going on here?
ผมชินแล้วล่ะครับเกิดอะไรขึ้น
Kyle, you already knew, didn't you?
คายเจ้าก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
People not getting infected, that it's
ที่ ผู้คนเขาไม่ติดเชื้อ น่ะ
just smoke and mirrors.
ก็เพราะไอ้ควันนั่นใช่ไหม
It is the smoke. Literally.
เพราะควันนั่นโดย แท้
Our mother found a way to fight the sickness using a certain,
ท่านเจ้าแม่เราค้นพบทางที่จะต่อสู้ กับโรคร้าย
let's call it an elixir.
เราเรียกว่ายา อายุวัฒนะ
You have seen it working with your own eyes.
เจ้าคงเห็นแล้วมันเป็นเรื่อง จริง
So you do have a cure.
แสดงว่าคุณมีทางรักษาแล้วล่ะสิ
Would you call a bandage on an open wound a cure? No.
เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าการรักษางั้นเหรอ
What we have right now
ไม่ใช่
is just a temporary solution.
สิ่งที่เรามีก็คือการแก้ปัญหา ชั่วคราวแค่นั้นเอง
We are working on a certain
ตอนนี้เรากำลังทำ
curative project,
กำลังหาทางรักษาอยู่
one with more permanence, but we need time, and we need peace to last for just a bit longer.
เอาวิธีที่ มันยั่งยืนกว่านี้ แต่ว่าเราต้องใช้ เวลา และต้องได้รับความสงบมากกว่า นี้
And let me guess, you're running out of this elixir.
ให้ผมเดา ยาอะไรของคุณนี่กำลังจะหมดใช่ไหม
Unfortunately, yes.
ถูกต้องเลย เอาชิปผายละ
That's why I asked you to come here.
ก็เลยบอกให้เจ้ามานี่ไงล่ะ
I want to offer you a deal.
ข้าอยากจะยื่นข้อเสนอให้
Find us more of it,
ไปหายานั่นมาให้มากกว่านี้
and a fair portion will be yours.
แล้วข้าจะแบ่งให้เจ้า เท่าๆกันด้วย
The mother will teach you how to use it.
ท่านเจ้าแม่จะสอนวิธี ใช้ ให้
You'll be able to return to Harran with your prize, or
เจ้าจะเอากลับไป ใช้ที่ฮารันก็ยังได้
perhaps you'll choose to stay with us.
หรือไม่ ก็ถ้าเจ้าอยากอยู่นี่กับเรา นะ
Well, it seems like you've got an idea of where to look for this stuff.
แสดงว่าคุณรู้ใช่ไหมเนี่ ยว่าต้องไปหาที่ไหน
A lot of our brothers were out searching for it,
เนี่ย พี่น้องของเราออกไปตามหา
and recently we lost contact with three of them.
อยู่ แต่ว่าเราขาดการติดต่อ
They were supposed to check a certain cave.
พวกเขาสามคน ล่าสุดน่าจะไปเช็คที่ถ้ำบางถ้ำอะนะ
Your seeing the mist
ควันที่เจ้าเห็นเนี่ย
cannot be a coincidence.
มันไม่ใช่ความบังเอิญ
It must have been spillage.
แน่นอน ต้องมีใครทำหกไว้แน่
Seems that someone found the elixir and ran away with it.
ๆอ๋อ เหมือนมี บางคนเจอยานั่นแล้วก็พยายามจะเอาออก
All right,
ไปนะ ครับ
so check out the cave. Got it.
โอเคแค่ไปดูที่ถ้ำใช่ไหม
Farewell, brother.
ลาก่อน พี่น้องค่ะ
I hope the news you bring back is good.
หวังว่าเจ้าจะนำข่าวดีกลับมานะ ได้เลยจ้ะ ก่อนอื่นเก้าหนึ่งเต็มถังครับ เช็ดกระจกไหมอ่ะ ไม่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทจ้า ไปแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ขับเคลื่อน ขับเคลื่อน โอ้ยเช็ด เอาลีน่าโทรมาเหรอ ใครทำไมไม่ติดต่อ กลับมาเลย
Lena, listen good while this damn thing works. I know what's going on.
ลีน่าผม รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
They have something a hundred times better than Antizin.
พวกเขามียาที่ดีกว่าแอนติซิน
The good news,
แน่นอน
they'll share it with me. The bad news, I need to find it.
ข่าวดีคือเขาจะแบ่งเราแต่ ว่าข่าวร้าย
Now, I know the clock's ticking, but I can't let go of this yet.
ผมต้องไปหามา ผมรู้ว่า เวลาไม่ค่อยมี
It's the best chance for all of us.
แต่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ฉันเข้าใจคายโอ้ชิต โอเค รีบหน่อยพวกเราไม่มีเวลาแล้ว
More reason for me to get this done.
ผมพยายามเต็มที่อยู่แล้วนะ โอ้ไอ้ข้างหลังนี่ก็เอาจังเลยฝ่ายเอ้ย
Keep your fingers crossed.
Come on man come on man แถวนี้ครับแถวนี้ครับ อ่า เราจะไปตามเส้นทางนะฮะ โดย <laughs> ไม่เอาแบบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไม่เอาผาดโผนแล้วเหรอ นี่ไงผาเอ้ย ชิบหายแล้วมีคนขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหได้ยินได้ยินได้ยิน เราได้ยินเสียงแอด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 เอาชิบหายแล้วเสียงเบาลงเฉย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ตรงไหนเอ่ย บอกมาซะดีๆ น่าจะ นี่ดังแล้วครับ แสดงว่า direction นี้แน่นอน นี่ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น แถวนี้เหรอ ดังอีกแล้วดังอีกแล้วดังอีกแล้วโอ้ยรู้สึกปัญหาง่าย ตรงนี้เหรอเจอแล้ว อยู่ในตู้นี่สักตู้หนึ่งแน่นอนครับ The fuck ยิงผิดกระสุน บ้าเปลี่ยนก่อนนะจ๊ะ อีกหนึ่งความอร่อย อีกหนึ่งความอร่อย อีกหนึ่งความอ้าวไม่ตายด้วยต้องซ้ำอย่างงี้ต้องต้องซ้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูมันดังดูมันดังดูมันดังเด้ดูมันดังดูมันดังดูมันดังเด้เฝ้าของเหรอ อยู่ในนี้จ้า มันหายดังแล้วอ่ะ โอเคน่าอยู่นี่ไงเจอแล้วของอร่อยต้องเก็บไว้กินทีหลังนะฮะ ของอร่อยต้องเก็บไว้กินทีหลังเอานี่กัน Flash Military Ammo Bundle เก็บแล้วล่วงเพียบเลยนี่ครับ Ladies and gentlemen เชิญพบกับสิ่งที่เรียกว่า The fuck ให้ตู่ตีมาทำอะไรเดี๋ยวฮะ ได้คิงก็ยังดี เอส เอ็ม จี Ammo อันนี้ก็โอ้ ที่ craft เทอร์โบครับผมนี่แหละนี่แหละ และ craft ได้เลยด้วย Oh my goodness โอ้เทอร์โบเลเวลหกครับผมเดี๋ยวลองไปใส่ดูนะฮะไปแล้วไปแล้วเราเนียนเราเนียน เราเนียน กับรถเราอยู่ทางนู้นเลยนะครับเฮ้ยหมามุ้ยหมามุ้ย นั่นแหละได้เวลาหมามุ้ยกลางวงอือเอาไม่โดนอีกทีไปแล้วจ้า อย่าเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้วิ่ง วิ่งเลย เออโอ้รู้ได้ไงเนี่ยจะทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย จะมาเอาน้ำมันเฉยๆแหมโอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันรู้เราใจเย็นๆอุตส่าห์จิ้มจุ่มแล้วเนี่ย สงสัยมันอยากโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คุณผู้ชมครับเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ เผ่าร้อยเผ่าหมื่นเผ่าแสน เผ่าล้านเอาให้หมด ไหนวะเอา หายหัวอุ้ยอยู่นี่ นี่ตีข้ามรั้วตีข้ามรั้วยังอีกอืมไม่เอาไม่เล่นละมาเราจะได้ไปทำทันทีครับ และนี่คือเทอร์โบโอ้ยลมนี่เข้าปากกระพือเลยโอ้โหโอ้โหนี่เทอร์โบหรืออะไรเนี่ยโอ้แม่เจ้า คุมพลังไม่อยู่คุมพลังไม่อยู่ เอ้ยเดี๋ยวมีคนขายของไปซื้อของกันโหขวานนี้น่าซื้อมากอ่ะ หมื่นแปดเลยฮะ ถามว่าใจมาไหม จัดไปเลย <laughs> โอ้โหเอามา craft ก่อนนี่ครับแล้วเราก็ใส่ไฟฟ้าเข้าไปนะครับเพื่อความ ขลังของอาวุธ โอ้ damage สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ยังไม่พอครับต้องซ็อกเก็ตด้วยใช่ไหม จัดคิงเข้าไปเลยบวกทั้งความทนทานทั้งความอ่าความแรง พร้อมทั้ง duelist บวกแชมเปี้ยนดูความแรงของมันโอ้แม่จ้าห้าร้อยแปดสิบเก้าตีทีนี่น่าอยู่ถึงสักที เอกกว่าจะมาถึงถ้ำได้ข่าวว่ารับ quest ตั้งแต่ต้น part นี่จะจบอยู่แล้วมันเพิ่งจะมาถึงถ้ำไอ้บ้าโอ้โหเข้ามานี้โอ้ยนี่ไงเจอควันแล้วนี่แหละนี่ละอยู่ในควันแล้วทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ อยู่ในควันเข้ามาสิเข้ามาสิเก่งจริงเลยอุ้ยอย่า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  เย็นไว้เย็นไว้ มันหนีไปไหนอะน่ะ ให้ตายเถอะ ไหนดูสิ ในถ้ำมันมีอะไรกันแน่ โอ้โห นี่เดินทำเป็นไม่สนใจเอา ฉุนเฉียวฉุนเฉียว หลบแป๊บหลบแป๊บไอพวกซอมบี้ทหารเยอะเหลือเกิน แถวนี้มันดงทหารปะเนี่ย โอ้โหลงล่างไม่ได้ต้องข้ามครับสไปเดอร์แมน เฮ้ยเจ้าบ่ อู้ อะไรเนี่ยศพทหารแล้วมีอันนี้ด้วย ระเบิด ดี ไอ วาย ระเบิดทำมือ คาโม่ มัน เก็บไปขายก็ได้ครับ ข้างล่างนี่ไม่น่าใช่ลงไม่น่าลงใช่ โอเคงั้นมาทางนี้ครับน่าจะมีการหมีเหลืองเกิดขึ้นนะฮะฮัลโหล ฮัลโหลวิ่งไปไหนแล้ววิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดนี่หลังแอน อุ้ยทำไมซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งได้เออนี่ยิงโดนท้อง ยิงไม่ไม่ต้องยิงหัวก็ตายเหรอเนี่ย อุ้ยมีนี่อีกแล้วอ่ะมันทำหล่นกันเต็มเลย ชิบหายแล้ว หยิบก็ไม่ได้เอานี่เก็บไปขาย ร่ำรวยเงินทองครับผม อยู่ไหนวะเนี่ยมันทำไอ้กล่องนี่หล่นน่ะเสร็จแล้วก็มี ไอ้ควันพวกนี้โผล่ออกมาครับ ฮัลโหล มีอีกหรือเปล่า ทางนี้ทางนี้ อาจจะเจออะไรบางอย่างอุ้ยมีแต่ระเบิด ดี ไอ วาย เพียบเลย โอ้โห ผมว่าผมได้อาวุธไปสู้ไอ้ ยักษ์ตัวใหญ่นั่นแหละ เฮ้ยมีเสียงวิทยุว่ะ โว้ นี่มันเฟลเลส
That's one of them.
นี่ไงหนึ่งในพวกเขา เอ่อมันบอกว่ามีสามคนใช่ไหมนี่หาได้เจอหนึ่งเอานี่ไงสอง โจโฉ
Okay, second one's dead too.
โอเค
No surprise there.
สองตายสองคนละไม่ได้น่าตกใจแล้วครับ ระเบิด ดี ไอ วาย คาโม่ไปขาย ดี ไอ วาย เฮ้ยนี่มันคนของไรซ์
Holy fuck, Rice's men?
ชัดเจนคนของไรซ์นี่เหรอ มันมาขโมยของแน่ๆเลยครับ ผมว่าประตูหลังรถนี่น่าเข้าได้เดี๋ยวไปดู ข้างหน้าก่อนมีอะไรหรือเปล่า มีเสียงวิทยุแถวนี้ มีแต่กระสุนไรเฟิลเต็มไปหมดแล้วครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ อ่าไม่มีอะไรแล้วโอเค น่าจะต้องเอ้ยนี่ ฟาร์มฟาร์ม เปิดหลังตู้นี้ครับ น่าจะเจออะไรบางอย่าง ฮึบ เปิดได้ปะ ชัดเจนฮัลโหล โอ้ Mayday Mayday ว่ะพูดอะไรก็ไม่รู้ครับไม่มีซับขึ้นด้วยชิบหายแล้วฟังไม่ออกผมเงี่ยหูฟังแป๊บไง เงี่ยหูฟัง มีกล่องเปิดได้ด้วย Hello man Military แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่นะ
Goods are undamaged.
ของดีไม่ ได้รับความเสีย
All right, then where are they?
หาย แล้วพวกมันอยู่ไหนล่ะ
Are you there?
อ้าวเวนฮัลโหลอยู่ ไหม
I'm at the cave you mentioned, and I found two of your brothers
ผมมาในถ้ำแล้วเจอคนของคุณสองคนน่ะตาย
dead.
หมดแล้ว
I also heard a distress call. It mentioned some goods that aren't here.
ผมได้ยินเสียงในวิทยุ ด้วย มันพูดถึงของอะไรบางอย่างแต่ไม่อยู่ที่นี่อ่ะ
So they were stolen. All right.
แสดงว่ามันขโมยไป
Please keep investigating.
ตามสืบต่อไปแล้ว กัน
I'll try to gather some information about
เดี๋ยวเราจะตามหาคนของเราอีกคนนึง
Listen, be on the lookout for orange uniforms, or, or a symbol, three horizontal stripes.
อ่ะ ลองหาพวก พวกคนที่ใส่เสื้อสีส้มที่มีสัญลักษณ์เป็นลายทางอะไรนี่แหละอะไรนะ
The bandits in here, these are Rais's thugs.
พวก bandit อยู่นี่
They're worse than the undead.
มันเป็นคนของไรส์
What happened in Harran?
พวกมันนี่ชั่วมากสิ่งที่เกิดขึ้นที่ฮารันเนี่ย
That's mostly their fault.
ส่วนใหญ่ก็ความผิดพวกมันเนี่ยแหละ
Oh, I see.
โอ้โอเค
Thank you, Kyle.
ขอบคุณมากคาย
I'm sure that information will prove useful.
ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์แน่ Holy shit โอ้โห แล้วขึ้นมานิดเดียวยังไม่เติมเต็มความอร่อยอีกแหละ อ้าว งั้นแสดงว่า ต้องไปทำ quest อื่นอีกแล้ว เติมเต็มให้มัน อัพความเชื่อมั่นเป็นขั้นสุดท้ายครับ เซ็งโว้ย ฉุนเฉียว อีกนี่ไงฉุนเฉียว เอาให้หมด ผมรู้แล้วผมจะไปทำอะไร quest quest เอาไว้ก่อนครับ อย่างแรกที่อยากทำก็คือ การไปฆ่าพี่เบิ้มหมูสับ ที่มันตบเรากลับมาหน้ายู่นี่เองนะฮะ Come on Come on รอบนี้กูปีกกล้าขาแข็งฆ่านี่ก่อน ปัดรังควาน เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่นาย ไม่ใช่พวกนาย ไม่ใช่พวกนาย หาจุดปีนก่อน สไปเดอร์แมนชุบ โอเค ไม่ต้องขึ้นมาเลย หยุด เออ มาระเบิด ดี ไอ วาย ที่เก็บมานี่แหละ ต้องเป็นประโยชน์ ต้องเป็นอ้าวจะก้มทำไมวะเนี่ยอย่า โยนก็ติดนี่ ต้องเปิดกล่องมันก่อนครับอันดับแรก ไปเลย โดนไหมนะไม่โดน ไอ้ที่ บามอีกที่ บามอีกที่ ยังอีก มันโดนตัวอื่นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปาบนหลังคาเฉยเลย เอาไป วันนี้เจ้าพ่อบุญทุ่ม <laughs> ไม่ตายไม่กลับรอบนี้ ไม่ตายไม่กลับ เอาทำไมยิงแล้วหินมันหาย นี่ไง อย่า เออว่า ไอ้กระสุนระเบิดนี่ เวลามันจะปาหินแล้วยิงปุ๊บหินหายแล้ว ดูครับ ดูครับ เฮ้ยปาบเนี่ย หินหายปาไม่ได้ ปาลมไม่บ้าเอ้ย เฮ้ยเลื่อนมันก็ลดเหมือนกันนะเนี่ย เอาไป เปิดกรอบมันก่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งปาน้อง เราจะลงไปสู้กับมัน ตัวต่อตัว ฟันต่อฟัน นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงหินหายปาไม่ออก ไอ้บ้า เอ้ย นี่ เปิดเกาะ เปิดเกาะเอาเออ มันหลบยากจังเลยไม่ได้ดอกเนี้ยเอ้ยติดติดเดี๋ยวสิริพร come on ไปเลย ปั๊ม ก่อแตกนี่ ก่อแตกนี่ยังอีกโอ้เจ้าโอ้โห เอาสักไกลเชียหลบก่อนแป๊บนึงจะโหดไปไหนเนี่ยอืมนี่ไม่ต้องปาไม่ต้องปาไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยอัดเข้าไปหลบอีกโอ้ยฉิวเฉียดฉิวเฉียด มานี่หันมาถูกต้อง แตกดีดิวะเนี่ยก่อเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ปาของใส่แล้วกันมานี่ ขอนนี่กูเตรียมมาเพื่อ โดยเฉพาะอุ้ยหัวขาดแล้วหัวขาดแล้วเกาะมันหลุดแล้วเก็บมาเอาเลยโว้ยทีนี้ ทีนี้ตัวต้องแตกตัวต้องแตก นายูนายูนายูโอ้ชิดอย่านายูอุ้ยโอ้โห โดนเล็บก็กระเด็นแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่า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 อ้าวปลาลมปลาลมนี่ อัดเข้าไปเอ้าไม่ได้อีกชิบหายอย่าอย่าดูเก็บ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 ค้อนมา อีกรอบอีกรอบ เปลี่ยนเป็นค้อนค้อนอยู่ไหนอยู่นี่ปาใส่ตัว เอาชิบหายแล้วเอาค้อนหาย เวนเกาะมันยังไม่แตกเลย นายูนายูมามามาโอ้โหนี่มัน Dying Light ดิ Dark Souls เนี่ยชิบหายแล้วดูโอดจังเลยนะนายูนายูนาเดือ Holy shit Holy shit ขอโทษนะ ผมขอโทษเอ้ยเฮ้ยมันปาแล้วเดี๋ยวเอ่อเราจะเปลี่ยนเป็นปืนอันนี้มาครับ military โอเค อย่าปาอย่าปานี่ทานหินแตกหินแตกนี่ไงนี่ไงนี่ไง หน้ายูแล้วหน้ากูนี่แหละยูไอ้บ้าเอ้ยติดเฉย โอ้ยโจโฉ อุ้ยบ้าเอ้ยมันเก่งไปไหนเนี่ยอืมเปิดเปิด burn burn หัวอย่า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  ชิบหายแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอ่าอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเออ หาหน้าไม้ไม่เจอ อยู่นี่ไงโอ้ยยังไม่ทันได้ reload นี่ไงหินแตก หินแตก ไอคอนที่เราปานั้นมันหายไปแล้วจริงๆเหรอโอ้ยยัดโอ้ยทันเว้ย มา มาอุ้ย reload ก่อนแป๊บหนึ่งป๊าบป๊าบเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดอืม ชิปปานเอาไม่โดน ไปเลย stun stun นายูอุ้ยหลบผิด direction อีกแล้วชิบหายแล้วโอ้โอ้อย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ come on man เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนูอยู่ไหนธนูเฮ้ยหาไม่เจอเอ้ยเออโอ้โห คือถ้าหาไม่ทันนี่โดนแน่นอน เฮ้ยเหมือนมีคนเข้ามาใจเย็นๆอุ้ย เวทนี่ไงนี่ไงร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นดอกธรรมดานี่โดนเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองเล็งหัวครับลองเล็งหัวลองเล็งหัว come on หันมาหันมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย จะมาอะไรเร็วขนาดนี้ โอ้โอ้เดี๋ยว หันมา หันมา นั่นแหละปาบเขาให้โอ้โหดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ไงถ้าเราถือหน้าไม้ไว้ตลอดเวลาเนี่ยมันฉุกเฉินปุ๊บเปลี่ยนลูกธนูปุ๊บได้เลยไงมันไม่ต้องมาแล้วอย่างนี้นี่ come on อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยมันแรงกว่า shotgun อีกนะเนี่ยโอ้สุดยอดเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว เย็นเอ้ยพวก วันเดียวพอโอ้เออโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเออ ยังไงดียังไงดีเฮ้ยมันจะปาแล้วมันจะปาแล้วเปลี่ยนเป็น ทันไว้เฮ้ยอู้ไอ้นี่มันยังไงวะเนี่ยมันยังไงกันแน่ อยากได้อะไรบอก ทำไมไม่พูดทำไมไม่พูด นี่ไงตายไปก่อนเลยกระทืบบัวไปก่อนอยู่ไหนวะ ไหนวะอุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ยเกือบโอ้ยเกือบเกือบไปตาย โอเคเหลือแกแล้วนี่อัดเข้าไป โอ้โหอันนี้ก็แรงใช่ย่อยนะโอ้โห รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่ shotgun นายูนายูเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนอ่ะอันไหนวะอันชิบหายแล้วเอ้ยเออ อีกนิดเดียวเองมันจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ตายสักทีอย่าอืมนานายูอีกทีนึงก็จะเออ อีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวจิตอี อี เอาละครับเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ See you again today อย่าลืมเป็นแล้วในกันนะครับ เจอกันครับผม